안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันแล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็มาพูดถึง LISA กับความปัง และก็อิทธิพลแห่งพลัง LISA นั่นเองนะครับล่าสุดในตอนนี้ทาง Top Star News สื่อจากทางประเทศเกาหลีใต้ได้มีการออกมาบอกนะครับแล้วก็ออกมายืนยันด้วยข้อมูลเลยว่า LISA นั้นเนี่ยคือคนที่สามารถทำให้การรีทวิตใน Twitter แล้วก็การคลิกเข้าไปอ่านข่าวแต่ละอย่างเนี่ยทะลุ สองหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้งครั้งแรกเลยนะครับ LISA ทำได้เป็นครั้งแรกด้วยยอดที่เยอะมากๆ ทางสื่อ Top Star News ได้บอกเอาไว้ว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ จากการเพิ่มจำนวนการรีทวิตแล้วก็จำนวนการคลิกเข้าไปที่ลิงก์ของบทความสำหรับ Twitter ข่าว สี่ร้อยห้าสิบห้า รายการบน Twitter Top Star News Twitter นะครับเป็นเวลา หนึ่ง สัปดาห์ LISA ของเรานั้นสามารถทำยอดได้สูงที่สุดมาเป็นอันดับที่ หนึ่ง กันเลย ซึ่ง LISA เนี่ยสามารถทำไปได้ทั้งการรีทวิตแล้วก็การคลิกนะครับอยู่ที่ สองหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้ง จากการทวิตข่าวทั้งหมด สิบห้า รายการสำหรับ LISA แล้วคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่ สามสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด และจำนวนการรีทวิตกับการคลิกโดยเฉลี่ยต่อทวิตก็คือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง ครั้งนะครับ LISA ทำได้เยอะมากๆ และแต่ละคนเนี่ยที่ติดอันดับมาด้วยนะครับก็เป็นศิลปินทั้งอยู่ในไอดอล K-pop ด้วย แล้วก็เป็นศิลปินเดี่ยวที่มีชื่อเสียง ซึ่งก็เป็นคนเกาหลีใต้ทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่า LISA ของเราเนี่ยเป็นชาวต่างชาติที่อยู่ในการจัดอันดับครั้งนี้อันดับที่ หนึ่ง ก็คือ LISA นะครับ ตามมาด้วยอันดับที่ สอง คือลิมยองอุง และอันดับที่ สาม คือจีมินจาก บี ที เอส นะครับ top สาม LISA คว้าอันดับที่ หนึ่ง ไป และใน top ห้า นั้น LISA ก็เป็นผู้หญิงคนเดียวด้วยนะครับ แถมยังเป็นต่างชาติด้วยที่อยู่ในการจัดอันดับครั้งนี้ หรือว่าสามารถทำสถิตินี้ได้ของทาง Top Star News สื่อของทางประเทศเกาหลีใต้นั่นเองนะครับ ต้องปรบมือให้กับความปังนี้จาก LISA ของเรารัวๆเลย ดังนั้นแฟนๆทุกคนเนี่ยสามารถติดตาม LISA หรือว่าคลิกเข้าไปอ่านข่าวของ Top Star News กันได้นะครับ เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับ LISA ก็จะได้เพิ่มยอดนี้เข้าไปอีก เพื่อให้ LISA ของเรายังคงสถิตินี้ไว้ได้นะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ สื่อเกาหลีใต้อีกหนึ่งสื่อนั่นก็เป็น Elle Korea นะครับ สื่อเกี่ยวกับวงการแฟชั่นที่เกาหลีใต้ก็ได้พูดถึง LISA กันด้วย แล้วก็พูดถึง LISA ในลุคที่ถ่ายรูปคู่กันกับน้องเลิฟนะครับ อิทธิพลคุณแม่คุณลูกเนี่ยเขาพากันปังจนสื่อต้องมาพูดถึงอีกครั้งทั้งๆที่รูปนี้เนี่ยก็ลงใน ไอ จี LISA ไปนานแล้ว ทาง Elle Korea ได้บอกนะครับว่าอยู่บ้านอย่างมีสไตล์เครื่องใช้ในบ้านของสตาร์โดยใน topic นี้ทาง Elle Korea เขาก็เลือกเหล่าไอดอลเหล่าซุปตาร์นะครับที่อยู่ในวงการไม่ว่าจะเป็น K-pop ก็ตามหรือว่าวงการอื่นๆเนี่ยมาพูดถึงกันด้วยนะครับว่าการอยู่บ้านสไตล์การอยู่บ้านของเหล่าไอดอลหรือว่าเหล่าซุปตาร์นั้นเนี่ยเขามีอะไรที่โดดเด่นมากๆ LISA เนี่ยถูกพูดถึงเป็นคนแรกเลยนะครับกับชุดสีชมพูพร้อมกับการเซลฟี่หน้ากระจก with น้องเลิฟนั่นเองนะครับทาง Elle เขาก็ได้เขียนบอกไว้ว่า LISA Blackpink โชว์ลุค Set Up Training มาตรฐานลุคโฮมค็อกในชีวิตจริง เธอเลือกสีชมพูสดใสเพื่อแสดงให้เห็นถึงรสนิยมที่น่ารัก และเพิ่มหมวกขนแกะนุ่มๆ เพื่อเพิ่มความรู้สึก hip และน่ารัก ทาง Elle Korea เขาก็เลือกรูปนี้ รูปที่มีน้องเลิฟทำหน้าขรึมทำหน้าเท่ๆหล่อๆ อยู่หน้ากระจกนะครับ feel แบบว่า feel like a bodyguard เพื่อรักษาความปลอดภัยแล้วก็สแกนคนไม่ดีให้กับน้อง LISA นั่นเองนะครับ รูปเจ้าหญิงกับบอดี้การ์ดก็เลยได้ขึ้นไปอยู่ในคอลัมน์ของ Elle Korea กันไปเลยหนึ่งนะครับ เป็นซุปตาคนแรกที่ Elle Korea เขาพูดถึง แล้วก็มีซุปตาคนอื่นๆ ทาง Elle เนี่ยเขาได้เลือกมา ห้า คนนะครับ และหนึ่งในนั้นก็มี LISA ของเรานั่นเองสำหรับในคลิปนี้นะครับ ใครที่มีความคิดเห็นยังไง มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ชอบหรือเปล่าหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็มาเมาท์มอยกันได้ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ เอาไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ยังไงฝากกดไลค์แล้วก็ฝากติดตามช่องเราเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ